สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Forager กันนะฮะ ซึ่งผมซื้อมาตอนลดราคาช่วงหนึ่ง งั้นวันนี้เรามาเล่นกันเลยนะฮะ ผมก็สนใจเกมนี้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ Let's go ESC อ๋อ น่าสนใจมาก ในช่วงแรกๆเนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรมาก นั่งฟาร์ม นั่งทุบต้นไม้ ขุดแร่ ขุดหิน ทำอย่างนี้ไปประมาณนาทีสองนาทีนะฮะ เดี๋ยวผมจะ fast travel ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะสร้าง furnace ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้แล้วกัน พอสร้าง furnace เสร็จแล้วเนี่ยก็วน loop เดิมเลยครับ นั่งฟาร์มต่อ <laughs> ฟาร์มยาวๆ
ตอนนี้ต้องฟาร์มของก่อนนะฮะ อู้อู้ได้ค่ะ เก็บเบอร์รี่นะครับผม ต้องกินอาหาร
งั้นวันนี้เราต้องซื้อเกาะหนึ่งเกาะแล้วก่อนแล้วกัน หาเกาะแล้วก็ซื้อมา พอกำหนดเป้าหมายตัวเองได้แล้วเนี่ย ผมก็เริ่มหาตังค์เลยนะครับ จนผมก็ฟาร์มจน level up เป็น level 2นะฮะ โป้งเลเวล2ไอยาชาชาเฮ้ย มีอะไรเอ่ย Unlock Steel Unlock Gas Gain EXP เมื่อสร้างของ อ๋อ Cotton Spawn more often Allow you find wheat Allow you find meat Gain 25 more EXP Force create 4 extra coin every time ก็หนึ่งนะฮะ เราซื้อกรอบได้ด้วยเงิน60 บาท 50 บาท 30 บาท งั้นก็เอาตังก่อนก็ได้ ปุ้ง เราก็ซื้อแลน อุ้ย อะไรเอ่ย เก็บเก็บเก็บอุ้ยอุ้ยสลัม อู้ยับ What is this นี่อะไรวะเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ ของที่พวกเรากำลังสะสมอยู่นั้นยังไม่สมบูรณ์ณตอนนี้ ถ้านายรู้สึกว่างๆแล้วก็มาช่วยฉันเติมเต็มพิพิธภัณฑ์นี้แห่งนี้หน่อยนะ นายจะได้รับของรางวัลถ้านายทำเซตหนึ่ง complete โอ้โหโอเค และมันต้องใส่อะไรบ้างเหรอ หมายกอดเยอะมาก โอ้โห ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้มากนะก็ออกไงอ่ะโอเคหลังจากที่ผมเดินออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ย ผมก็นั่งกลับไปฟาร์มเหมือนเดิม พอฟาร์มไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยผมก็ขึ้นเลเวล3นะฮะ โป่งเลเวล3พอ level up เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปที่หน้าต่าง up skill ทันทีเลยนะฮะ อันนี้ storage unlock ที่เก็บเงิน unlock market unlock steel unlock glass ได้ตังค์เพิ่ม งั้น นี่ก่อนละกัน industry หลังจาก up skill เสร็จเรียบร้อยผมก็ได้สร้างที่จับปลาขึ้นมา หลังจากนั้นผมก็ย้ายเตาเผาให้มันใกล้ริมน้ำมากที่สุดเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะฮะโอเค แล้วก็ level up หลังสร้างเสร็จทันทีเลย <laughs> level up อีกทีนึงงั้นเรามาอัพ Sewing Station เอานี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็กลับไป step เดิมนั่งฟาร์มต่อ พอผมฟาร์มไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะสร้างเตาเผาอันที่2ขึ้นมานะฮะ หลังจากสร้างเตาเผาอันที่2เสร็จเนี่ยก็ฟาร์มต่อยาวเลยนะฮะ หลังจากฟาร์มเป็นเวลานานเนี่ยผมก็ตัดสินใจที่จะสร้าง Sewing Station นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ level up เป็น level 5นะฮะ เราจะ unlock market กันเถอะ หลังจากนั้นผมก็ได้สร้าง Forge ขึ้นมาเพื่อหาตังค์นะฮะ เรามาทำนี่ดีกว่า Forge เตาเผาต่อ ไม่ใช่ ที่ตีเหล็ก และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ EP 1 ของตอนนี้นะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม